โอ้ยสะอ่อนจิโปมหลายพี่น้อง จิโปมจิรอหลายแห้งย่ำนี่นะครับ เนี่ย กำลังนับอยู่นี่ แม่นเบิดอยู่นี่กระสอบนี่ มันขันใส่กันโยเยียโยเยียอยู่นี่ โอ้จิโปมก็ขันปั่นไก่เนาะ มาเถอะ มาเป็นสอบเป็นสอบเพิ่นก็เทออกใส่กะละมังเพิ่นก็นับจังซี่พี่น้องนะครับเนี่ย
ลักไล่จ้า
เพีย
ลายกับตัวแม่จ้า
ถุงบักใหญ่เลยถุง
ลายกับตัวแม่
ไต่โยเยียโยเยียพี่น้อง หลายหลายหลาย ถุงละ100ตัว100ตัวมึงตีล่ะอันนี้100ตัวครบแล้วค่ะ สวยงามมากเลย แล้วเพิ่นก็แพ็คใส่ถุง สดๆผู้ใดสั่งใส่ขี้เพิ่นก็คิดถุงละ10 บาท <coughs> นี่เอายาย โอ้ใหม่ๆสดๆเลยยาย เนี่ยเพิ่นใส่แล้วสิประมาณนี้ แต่ก็บ่ทันแล้วปานใดดอกบ่ทันได้ใส่ถุงอยู่แช่น้ำมะกรูดพร้อมครับพี่น้องนี่ เนี่ยเรากำลังคิดกัดคิดกัดอยู่นี่ จะแม่นได้จักถุงละบุของข่อยนี่บ่
จ้า
เอาบ่ฟ้าวดอกแม่ก็ค่อยเฮ็ดไป ลูกสาวเป็นผู้นับแม่เป็นผู้ใส่ขี้เอา ว่ากันไปจวดจาด นี่จิโปมจานลอย ตัวใส่แล้ว นะครับนี่ตัวใส่แล้วให้เพิ่นใส่เพราะสิส่งทางไกล นะครับเนี่ย ก่อนคุณนายก็กำลังใส่อยู่คุณนายแจ๋ว บ่ทันแล้วง่ายดอกทางนี้ก็ดีสวยอยู่นี่ละข่อย เนี่ยครับพี่น้องปิดปีก ปิดปีกเอาใส่ขี้ออกทั้งอยู่ก้นอยู่คอมันพวกน่ะกองจุนปูนเอาไปให้เป็ดให้ไก่กินได้ปะยัง เนาะผู้ใดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปให้มันได้หั่น ผู้ลางคนเพิ่น บ่มักแบบว่าเอาไปใส่ขี้อย่างเพิ่นก็สั่งจังซี่เลยพี่น้อง จ้างเขาเจ้าใส่ให้ถุงละ10 บาท นะครับ100ตัว เอาจัดไปตัวเฮา พี่ทางพี่เอกกำลังใส่กำลังนัวเงียนัวเงียเทลงน้ำแล้วนี่ ตัวนี้ก็ ใหม่ๆสดๆคือกัน โอ้ยไตงงเงียงงเงียงอยู่โคตรใช่ปะ ได้จักถุงเราก็ข่อย <laughs> ไปเรื่อยๆ เนี่ย จิโปมล้วนๆเลยพี่น้องเอ๋ยนี่ครับ ใส่ขี้แล้วมันก็สิล้างน้ำเอาใส่ถุงไว้ให้นะครับพร้อมส่งทางไกลส่งรถแช่เย็น ส่งรถห้องเย็น นะครับไปส่งของนิ่มเอกเพชรนี่แหละอยู่ในเขมราฐนี่แหละ
ใช่ของหลอย
ยังบ่ทันแล้วพูด มีแต่ตัวงามๆเนาะมันกำลังไข่ กำลังไข่กำลังงามพี่น้องจิโปม ช่วงนี้ผู้ใดก็ใส่แต่ขี้จิโปมสนั่นสะเรื่องพี่ผู้หนึ่งนางหลีอยู่พี่ กองจุนพูนอยู่นี่เอาไปเป็ดกินแล้วมันยังขี่มันนั่น คือหลายแต่หัน รับจ้างใส่ขี้จิโป่มบางทีเห็นไข่เนี่ยพี่น้องเห็นไข่แล้วครับเนี่ย นี่ครับเหลืองๆเนี่ยไข่มันแน่นอนบ่แม่นหยังแน่นั่น เนี่ย ไข่จิโป่มนะครับเนี่ยเหลืองๆเนี่ย เวลาเราไปคั่วเราไปทอดมันก็จะเป็นมันๆยามนี้มันยามจิโป่มไข่ครับพี่น้อง เพิ่นว่าอยากกินจิโป่มแซ่บต้องกินยามมันไข่เพิ่นว่านี่ครับพี่น้องมันไข่แล้ว คั่วกับมันทอดกับมันนะครับแล้วแต่ผู้มัก เนี่ยสดๆเลยนี่ใส่กันแบบ สดๆไปเลยนะครับ ตลาด ของป่า แนมไปใส่ก็มีแต่คนใส่ขี้จิโป่มมื้อนี่ <laughs> คักแล้วคักแล้วเอาแล้วล่ะบ่ทางนี่ นั่น คอยกระทา คอยกระทาเอาจิโป่ม
เอาไปรวมกัน
เอาไปร่วมกันไป เออของข่อยนี่ละ แต่ละมื้อแต่ละเว้น ใครอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นก็สั่งมาหลายเจ้าอยู่เออพอได้ส่ง นะครับ ปลาน้ำโขงอันนี้ปลาเนื้ออ่อน โอ้แนวปัดแมงวันเพิ่นก็แน่นอนแต่วึงวึงวึงอยู่นี่ นี่เด้เฮ็ดใส่ถุงแล้วสิประมาณนี้พี่น้องนี่โยเนียโยเนียจังซี่ล่ะเฮ็ดใส่ถุงแล้ว โยเนียโยเนียอยู่นะครับเฮ็ดใส่ถุงแล้วก็สิประมาณนี้ นะครับเนี่ย ไต่สดๆเลย พี่น้องเพิ่น ผู้อยู่ใกล้ๆเพิ่นก็มาซื้อสดๆไปใส่ขี้เองแต่ว่าจารย์หลอยว่าโอ้ยให้เพิ่นใส่ขี้ให้โลด มันจะง่าย เมื่อใส่ขี้เองก็ใส่บ่เป็น
แม่นแล้วนะ
เออข้อขาดเบิดบัดนี้ นี่เห็นบ่อีแม่เราใส่แล้วก็ยังมีข้อมีหยังไว้ให้อยู่หั่น
แม่น
แต่ก็เมื่อเฮ็ดเองเฮ็ดบ่เป็นแม่บัดนี้
แม่
หุนหวยใจหายบัดนี้
เด็ดข้อถิ่ม
ครัวเบิดขี้เบิดใส่มันเลยบัดนี้กินก็บ่ได้บัดนี้เหม็นขี้ไก่โป <laughs> เหม็นขี้ไก่โปแม่เอ๋ย <laughs> นี่ห้างต่อก็มีเด้อผู้ใดสนอกสนใจห้างต่อนะครับพู้นน่ะบางทีล่ะสดๆใหม่ๆนี่ไต่ยงแยงยงแยงต่อก็ดี ดึบรับดึบรับอยู่กับลูกต่อห้างต่อ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งมานะครับจารย์หลอยส่งให้ได้เบิดนะครับ นี่หรือจะแบบสุกแล้วก็มีแบบนึ่งแล้วก็มีแบบสดๆจังซี่ก็มีผู้บางคนอยากได้เป็นห้างก็ห่อเป็นห้างไปให้เลย ก็ดีคือกันนะครับพี่น้องเนาะเอาแต่ส่วนมากผู้ลางคนเขาจะว่าเอาแบบเคาะออกจากห้างมาโลด มันจังบ่ทับกัน เออก็มีนะครับนึ่งให้พร้อมแห้งคักนะครับเมื่อฮอดขัวได้เลย ครับนี่ ของป่าของป่า แล้วไปอีแม่ของข่อย โอ้ยพู้นน่ะ เนี่ยให้อีแม่ใส่ให้ ฮะ
ไปนั่ง
ปุ่นกับแม่นบ่นั่น นั่นก็ของข่อยบ่หันก็ดีเอา ดึกเข้าไป มีแต่ข่อยผู้เดียวตัวนี้เบิดตลาด <laughs> สั่งมาโลดพี่น้องคนใส่ให้บ่อึด นี่คนใส่ขี้ให้บ่อึดสั่งมาโลดพี่น้องเอ้ย สั่งมาเลยสั่งมาเลย ใส่ถุงให้อย่างสวย สุดยอดเลย จังว่าเอาหลายๆเจ้าบ่แม่นหยังได้ให้เพิ่นใส่ขี้ให้หลายๆคนคันเอาหม่องเดียวจิโป่ม 4,000 ตัวนี่แล้วก็บ่ทัน บ่ทันรถเขาสิออกประมาณเที่ยงพันบ่ายนี่ ก็เลยว่าให้เพิ่นใส่ให้หลายๆคน นะครับนี่เห็นบ่พี่น้องขาวๆสดๆเลย ขาวๆสดๆบ่แม่นสาวซ้ำน้อย โหดเทลงแล้วเปิดพุ่นน่ะ นี่ละใส่ส่งให้พี่น้องลูกพี่อยู่ ทั้งกรุงเทพทั้งสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับเพิ่นสั่งมา 2,000 ตัว นะครับลูกพี่ทั้งอยู่กรุงเทพนะครับผู้หมวดแดงก็สั่งมา500ตัว นะครับพี่น้องป้องปลายที่เพิ่นสั่งมาอีกหลายหม่องหลายจุด นะครับจานร้อยกระจือบ่ได้หลายหม่องหลายจุดหลาย นะครับสั่งมาได้พี่น้องเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแอดไลน์มาโหลด นะครับเอาให้ข่อยเนี่ย500ตัว600ตัวค่าส่งก็ตั้งหากเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้ก็ถุงละ100ตัว150 บาทนะครับใส่ขี้ให้พร้อม พอได้สนับสนุนจานร้อยพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ
50 บาทแม่ 50จ้ะหน่อย
ตั๊กแตน
มันถุงหน่อย
โอ้มันถุงหน่อย50 บาทเพิ่นว่าตั๊กแตน50 บาท
50 บาท
จ้าบ่แม่น80 50แล้วมันเหลือถุงเดียว ขายให้เพิ่นก่อนเฮียไก่บ่อยู่50 บาทว่าซั่นเมียเจ้าขาย
ครับได้ครับได้
ตั๊กแตน ปกติเพิ่นขายถุงละ80 บาท
ถุงเดียวบ่
เหลือถุงเดียวเบิดแล้ว
เหลือถุงเดียว
<laughs> ขายของซอยแม่ค้าพร้อม นี่ครับบรรยากาศนะครับ สวยงามมาก ตลาดบ้านเรานี่เห็นบ่จิโปมพี่น้องกำลังซื้อสนั่นอยู่เดี๋ยวนี้ มันพอกินนะครับมันเป็นจิโปมไข่ย่ามนี่ละย่ามมันก็เลยไข่ออกแล้วมันก็เศร้ามันเบานะครับกันสิกินก็กินช่วงนี้นะครับมันดี นะครับเอาจวดจาดฟาดบึ้ม ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเตรียมรับเลยสำหรับท่านที่สั่งมานะครับเดี๋ยวสิส่งมื้อนี้ละนะครับอีกจักหน่อยนี่ละเพิ่นใส่ขี้แล้วก็สิไปส่งสดๆเลย นะครับ